สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเป้าทานีมาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ดูที่สามคู่ที่เลือกมาเนี่ยจะมาจากสามลีกในยุโรปนะครับดูคู่แรกไปที่เวลาห้าทุ่มตรง เราไปดูที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับทีมรองจ่าฝูงนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฟูลแลมทีมอันดับสี่โดยคู่ที่เจอกันเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเวสต์บรอมเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์สมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฟูลแลมเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะชนะสี่แพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะคาร์ดิฟมาสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับทางเวสต์บรอมเนี่ยวันนี้ตรงกลางจะมีทางเจคลิเวอร์มอร์แข้งตัวเก่านะฮะโดยหน้าเป้าจะใช้เป็นทางชาลีออสตินครับส่วนทางฟูลแลมเนี่ยตรงกลางจะมีทางอองโตนี่นอกกาดครับโดยหน้าเป้าจะใช้เป็นทางหน้าเก่าอย่างทางอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับที่ต้องบอกว่าเวสต์บรอมกำลังฟอร์มดีสมเป็นรองจ่าฝูงแล้วก็ยังมีลุ้นแชมป์กับลีดส์อยู่ยังลุ้นได้นะครับวันนี้ต้องมาเจอฟูลแลมที่โอ้ช่วงนี้กำลังขึ้นหม้อครับชนะมาสี่เกมติดแต่โอกาสเลื่อนชั้นอัตโนมัติเนี่ยเหลือน้อยมากแล้วนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้พวกเขาต้องบอกว่าการันตีการเพลย์ออฟแล้วเรียบร้อยวันนี้ต้องมาเจอกับเวสต์บรอมที่เล่นในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเวสต์บรอมยังมีความมุ่งมั่นน่าจะมากกว่าแล้วฟูลแลมเนี่ยการันตีเพลย์ออฟแล้วน่าจะเล่นไปเรื่อยๆครับผมมองว่าเวสต์บรอมดีพอจะเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาตีสองสิบห้านะครับไปดูเชลซีครับทีมอันดับสามจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับทางนอริชซิตี้ทีมอันดับยี่สิบที่ตกชั้นไปแล้วนะฮะโดยเจอมาเกมล่าสุดเป็นเชลซีเอาชนะสามประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเชลซีเนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะฮะชนะสามแพ้สองครับล่าสุดแพ้กับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางนอริชเนี่ยเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับล่าสุดแพ้กับทางเวสต์แฮมเละเทะเลยสี่ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับที่เชลซีข้างหลังจะมีทางอันโตนิโอรูดิเกอร์นะฮะตรงกลางจะมีทางวิลเลียมส์ปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโอลิวิเยชีรูนะครับส่วนทางนอริชเนี่ยจะมีทางทิมโคลเซ่ครับข้างหลังนะฮะตรงกลางจะใช้เป็นทางท็อตแพนเวล แล้วข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโอกาสของอดัมไอดาครับคุณต้องหมอเชลซีเห็นแมนยูสะดุดไปเมื่อคืนเนี่ยวันนี้ได้โอกาสในการฉีกหนีออกไปนะครับแล้วถ้ามองไปที่คุณภาพทีมเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาเหนือกว่าทางนอริชค่อนข้างเยอะเพราะนอริชเนี่ยตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ดูแล้วรับสภาพไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพไม่เอาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วเชลซีไม่น่าพลาดครับแรงจูงใจสูงในการจะหนีแมนยูและเลสเตอร์ไปผมมองเชลซีจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะนอริชสี่ประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายมาที่กาโชเซราอิตาลีกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูอาตาลันตาครับทีมฟอร์มแรงอันดับสามนะครับ จะเปิดบ้านเจอทางเบรชชาทีมอันดับสิบเก้าครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอาตาลันตาบุกไปชนะเบรชชาได้ถึงบ้านสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับอาตาลันตานี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งล่าสุดบุกไปเสมอกับยูเวนตุสมาแบบน่าชนะสองประตูต่อสองครับส่วนทางเบรชชาเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับ ล่าสุดแพ้กับทางโรม่ามา สาม ประตูต่อศูนย์ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ อตาลันต้าในวันนี้ข้างหลังจะมีทางราฟาเอลโตลอยครับตรงกลางจะเป็นทางเรโมฟอยเลอร์และหน้าเป้าจะเป็นทางดูวันซาปาต้าครับส่วนทาง เบรชาข้างหลังจะมีทางสเตฟานโนซาเบลลี่ครับตรงกลางจะใช้เป็นทางซานโดโตนาลีโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอัลเฟรโดดอนนารุม่านะครับคุณต้องบอกอตาลันตากำลัง top form ของจริงนะครับยูเว่ยังเกือบเอาตัวไม่รอดขนาดเล่นในบ้านเจอกับพวกเขานะมันต้องมาเจอกับเบรชาที่อยู่ในช่วงดิ้นรนหนีการตกชั้นแต่โอกาสต้องบอกว่าริบหรี่มากๆแล้วนะวันนี้น่าจะโดนอตาลันตาเช็คบิลแน่ๆไม่น่ารอดครับผมผมมองว่าอตาลันตาดีกว่าหลายขุมน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเบรชาสามประตูต่อศูนย์ครับสรุปตาล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะจะเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเชลซีจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะนอริชไปสี่ประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีเนี่ยอตาลันตาครับจะเล่นในบ้านเอาชนะเบรชาไปไม่ยากสามประตูต่อศูนย์ครับอย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการ add ไลน์มาที่แหละลิชคินลิชครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ